อ้าวมาแนวออฟโรดสายโคลนกันบ้างครับกระบะมหาชนคันนี้ครับ โตโยต้า สปอร์ตไรเดอร์ เจนแรกนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสี่ นะครับ สีออกฟ้าเทาควันบุหรี่นะ แต่งจัดทรงยกออฟโรดมากำลังดูดีเลยครับ ปี สองพันสี่ คันนี้เปิดราคามาก็น่าสนใจนะครับ หนึ่งแสน บาทครับ ก็มีการปรับปรุงตกแต่งมาแล้ว กันชนหน้าก็ทำสีดำนะครับ สงสีอะไรก็ดูยิสภาพเรียบร้อยนะ รถอยู่สระบุรีนะครับ ก็มีที่เก็บล้อหลังก็โอ้สั่งซื้อมาใหม่ มีบันได มีแหลกหลังคา เรียกว่าเก็บงานเก็บสีมาแล้วด้วย โอ้ภายในก็ <laughs> ติดจอเจาะทะลุเลย มีโอ้ทำไปเยอะอยู่ เกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ธรรมดาดีครับ ทนทานดีนะครับ แต่งเป็นแนวออฟโรดจริงๆนะ สภาพดูน่าสนใจนะ โอ้คันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องครับ เปลี่ยนเครื่องเป็น สอง เจ นะ สอง เจ ก็โอ้โห แรงเหลือเฟือ แรงเหลือล้นแล้วแต่ อันนี้แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบสไตล์ไหนนะครับ คันนี้เขาก็รายละเอียดมีแบบนี้ครับ เปิดมา หนึ่งแสน บาท ถ้าท่านชอบสนใจก็ติดต่อไปครับ รถอยู่สระบุรี